สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ห่างหายไปนานเนาะ อี พี นี้จะมาให้ดูต้นอินทผลัมนะคะว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะน่าจะ นานแล้วนะที่เราไลฟ์ต้นอินทผลัม ให้ท่าน ผู้ชมและเพื่อนๆได้ชมเนาะว่า อยากถามแบบพี่ๆเพื่อนๆเนาะคนที่ทำไร่อินทผลัมอะค่ะว่า ทำไมอะของคนอื่นเขาบอกว่าห้าปีแล้วอะจะออกช่อออกผล แต่ของเราทำไมไม่ออกอยากให้ อ่าพี่ๆที่มีความรู้เนาะที่แบบ ไม่ห่วงว่างั้นเถอะแบบบอก เคล็ดลับอะไรดีๆช่วยหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้คือมือสมัครเล่นปลูกอินทผลัม อันนี้คือไม่ใช่ เมล็ดนะคะเป็นเนื้อเยื่อเนาะ ก็ทำตามที่พูดนะใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยค่ะคือต้นห้าปีละโตเต็มที่ละ อันนี้ก็ กลางมกราแล้วค่ะยังยังไม่เห็น วี่แววว่า จะออกช่อออกผลเลยเนาะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงมากก็ ช่วยแนะนำนะคะว่า ทำอย่างไรบ้างเพราะว่า ต้นแบบ เนาะมีแต่ออกหน่อ คือเจ้าของก็อยากให้มัน มีช่อมีอะไรให้เห็นให้ตื่นให้ตื่นเต้นหน่อยเนาะให้ตื่นตาตื่นใจหน่อยเพราะว่า ความหวังรอแล้วรอเล่า เห็นไหมคะต้นจะสวยงาม ออกสวยอย่างเดียวค่ะ ค่ะ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรนะคะอยากให้ พี่ๆที่มีความรู้เนาะไม่หวงเคล็ดลับว่างั้นเถอะ ช่วยแนะนำใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะเพราะว่าอยากให้มัน ออกดอกเนาะเห็นต้น ที่ คนอื่นเขาลงตาม YouTube เนาะเขาบอกห้าปีก็ออกแล้วแต่อันนี้ก็คือห้าปีแล้วนะคะเพราะว่า เอามาลงก็สามปีแล้วเนาะอยู่กับ สวนเขาก็สองปีเนาะ ก็ห้าปีพอดีละ โตอย่างเดียวแต่ไม่ออกช่อ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะพี่ๆที่ไม่หวง เคล็ดลับอะไรดีๆขอบพระคุณค่ะ